แฮว
แควกแควกแควก
อืมโอ้โหโห
แควกแควก
อ้าวไม่ชิบหายแล้วอ่ะ
สวัสดี
แพ้ปัวเกลียแม่ง
พวกมึง
ทำเหี้ยอะไร สวัสดีอืมแค่มับ
นายจะทำอะไรกับจระเข้
หัวหน้าบอกให้ฉันดูแลมันไว้นะใช่ไหมแต่เพื่อนโอ้โอ้ ฉันชอบจระเข้นั่นก็แต่อย่าแต่มันเออจระเข้เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากเป็นสิ่งที่ไม่ดี นี่พวกนายขโมยบทพูดของฉันอย่างนั้นเหรอ
โอเคแต่ฉันขอจากนี่ดิ
ใหญ่เมื่อกี้ใหญ่อืม คุณจระเข้เขาต้องการความสงบด้านหนาไม่
ช่วยกูด้วยอ๋ออ๋อกูโดนแยก
อืม
สวัสดี มิกกี้
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ นั่นตัวอะไรอ่ะ
พวกเรากำลังเลี้ยงคุณจระเข้อยู่นะ มิกกี้
มัน alligator ไหม
ไม่ใช่จระเข้ต่างหาก
พวกมึงโง่เปล่ามันเป็น alligator นี่
ฉันคือจระเข้ต่างหากและยาหยีนี่
แล้วฉันกราบขอโทษด้วยคุณจระเข้ที่ฉันเรียกผิดนะ
ผิดก็เหี้ยนี่กูจะแจ้งตำรวจยินนี่เลยตำรวจตำรวจ
คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับนี่
ไปจัดการจระเข้สารเลวจัดการมัน
เออคุณโง่ป่านี่มันเป็น alligator ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเป็น alligator
คือ alligator ยังไงจ๊ะยาหยี
กูว่ากูตลกยังไงเลยกูจะฆ่ามัน
อุ๊ยใจเย็นๆก่อนครับคุณ เออ คุณถูกจับแล้วข้อหายิงแกะ เออเออคู่กีไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไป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 คุ้มไปก่อนละ ฮ่าฮ่าฮ่า
ทีนี้กูก็ชนะแล้ว
สเต็กตันเฮล
มึงเป็นใคร ฉันคือคนออสเตรเลียยาหยี แต่กูไม่สนหรอกวีเอาไปเลย
เอ็ง
ไอ้สารเลวกูจะฆ่ามึงตัดไข่มึงด้วย
ฝ่ามือพิฆาตเป็ดนี่ อี
คุณช่วยชีวิตเราขอจับมือหน่อย
ไม่สนแปะเนี่ย วับ ลิงมันไม่มาหรอกถ้านายไม่บอกมันนั้นไง โอ้ไม่ดีเน่นจะฆ่าดีเน่นเลยโอ้
ครัสคอยได้คริสตัลมาแล้ว ในที่นี้ความฝันของคอยจะกลายเป็นจริง